โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาลำปางลำพูน ตั้งอยู่เลขที่หนึ่ง หมู่ห้า บ้านเกาะคา ตำบลเกาะคา อำเภอเกาะคา จังหวัดลำปาง บนพื้นที่จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ไร่ ภายใต้การบริหารงานของนายเจนภพ ยศบุญเรือง ผู้อำนวยการโรงเรียนเกาะคาวิทยาคม โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม ได้ใช้แนวการบริหารตามหลักการบริหาร โดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management การบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี หรือหลักธรรมาภิบาล และการบริหารเชิงระบบ บนพื้นฐานบริบทของโรงเรียน และภายใต้กฎระเบียบข้อบังคับของทางราชการที่เกี่ยวข้อง ด้านการบริหารงาน ได้แบ่งกลุ่มบริหารงานออกเป็นสี่กลุ่มงานดังนี้ กลุ่มบริหารวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล กลุ่มบริหารทั่วไป โดยทั้งสี่กลุ่มงานได้บริหารตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ใช้หลักสูตรสถานศึกษาในการจัดการเรียนการสอน และนำผลที่ได้มาพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม มีข้าราชการครูจำนวน สิบสอง คน บุคลากรทางการศึกษาจำนวน ห้า คน แบ่งออกเป็นกลุ่มสาระการเรียนรู้ดังนี้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ปัจจุบัน โรงเรียนเกาะคาวิทยาคม เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย เปิดรับสองแผนการเรียน ได้แก่ แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ และแผนการเรียนศิลป์ทั่วไป หลักสูตรที่เปิดสอน เราเน้นให้สอดคล้องกับท้องถิ่น และให้ทันสมัย โดยเน้นให้มีหลักสูตรการมีงานทำ และโรงเรียนได้เล็งเห็นความสำคัญของการสื่อสารในระดับสากล จึงเปิดสอนภาษาจีนให้กับนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก โดยไม่มีค่าใช้จ่าย ส่งเสริมความสามารถของผู้เรียน ผ่านกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ และกิจกรรมชุมนุม เช่น ชุมนุมวงโยธวาทิต ชุมนุมมัคคุเทศก์น้อย ได้จัดแหล่งเรียนรู้ในรูปแบบพิพิธภัณฑ์ เพื่อเชื่อมโยงกับแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวในชุมชน
คู่บ้านคู่เมืองของชาวลำปางเรานะคะ ในวัดลำปางหลวงนะคะ จะมีสถานที่สำคัญก็คือวิหารหลวงค่ะ วิหารหลวงนะคะ เป็นประธานของวัด
ชุมนุมบินโดรน ชุมนุมโคดดิ้งเกม ชุมนุมอิงลิช ชุมนุมวิทยาศาสตร์แสนสนุก ชุมนุม เอแมท และกิจกรรมอื่น ๆ ที่ส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ มีคุณธรรมจริยธรรม จิตอาสา มีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม